สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมครับบ่าวบอมคนมักรถมาดูอีกคลิปครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาดูรถไถครับคูโบต้า L4708 ครับ ก็ไถนาครับพี่น้อง ใช้ผานพวนนะครับของ CMT ครับพี่น้อง รถคันนี้ก็ อายุอานามก็หลายปีแล้วพี่น้อง ซื้อมาได้7 ปีแล้วครับคันนี้ 7 ปีพี่น้อง สภาพก็ถือว่ากิ๊บกิ๊บครับพี่น้อง ยังสวยครับยังสวย แต่ว่า ดอกยางล้อน่าจะไปแล้วครับ ค่อนข้างจะโล้นแล้วพี่น้อง รถคันนี้ก็เป็นผานพวนนะครับของ CMT 5 ผานพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว ก็ขับโดย ป๋าแฟนนะครับป๋าแฟนบ้านนาสแบง นี่ดูครับดูหน้าคนขับครับ ดูก้อนขี้ไถพี่น้องโอ้ฝงจากๆเลยครับ เบิ้งพี่น้องเบิ้งครับ โอ้ก้อนขี้ไถครับฟงจากๆเลยพี่น้อง ตามที่ผมดูนะครับผมชอบผาน CMT นะพี่น้อง ขนาดป๋าแฟนแกยังชอบเลยครับพี่น้อง รถคูโบต้าแต่ว่าใช้ผานของ CMT ครับไม่ยอมเอาของคูโบต้านะครับ <laughs> ดูครับ ก็ราคาผานก็ต่างกันเนาะ ของคูโบต้าก็ 6-7 หมื่นพี่น้อง ของ CMT นี่ก็ ประมาณ 30,000 ขึ้นครับ ราคาต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าประสิทธิภาพการใช้งานก็คงไม่ต่างกันมากครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ อีกรอบหนึ่งก็น่าจะเสร็จครับฝั่งนี้ ฝั่งนู้นยังเหลืออีกประมาณสัก โอ้หลายรอบครับพี่น้อง 4-5 รอบครับ ฝั่งนู้นต้องถอยดึงเอาครับฝั่งนู้น ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวบอมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ